ก็ธรรมดา
ไฟบ่เฒ่าผมบ่บ่เฒ่า
ไปจังว่าไง
แม่นบัดตัวจริงคือบ่เฒ่าซั่นดอก
โอ้ตัวจริงบ่เฒ่าในหันเฒ่าบ่
แน่หันมันเฒ่า
<laughs>
แน่หันเฒ่าครับ ผมเลยว่าโอ้ยมัน
เออแต่เขาแฟนคลับเพิ่นย่องครับเออ
โอ้ไอ้มอดไอ้มอดอีกอะเป็นนักมวยเห็นบ่ครับไอ้มอดเนี่ย
เริ่มสิดังแล้วครับมีแฟนคลับครับ Tingtour Muaythai ฮะ
ไอ้มอดเป็นเป็นนักมวยแม่นบ่
บอแบบ
มาซ้อม
ซ้อมออกกำลังกาย
โอ้
ครับซ้อมออกกำลังกาย
เข้าใจนั่นแหละ
ก็ซ้อมก็ดูแลค่ายครับผู้จัดการ
พูดการแม่นบ่ครับ
ครับ
แล้ว
แฟนคลับเขาเนี่ย
แฟนเลยแฟนเลยแฟนเขาเลยผมเนี่ย
อ่า แฟนคลับสามารถพยัคฆ์รุนยิมครับเนี่ยครับเออ ยัง มาแต่สันหลักเมืองโอ้เพิ่นทักก็
โอ้
แฟนคลับตามหล่อ
จำได้ได้ขึ้นหน้าผมเห็นหน้าจำได้เนี่ย
ครับ
ผมเลยว่า โอ้สุดยอดครับ
แสดงว่าเจ้าติดตามตลอดเด้อค่ายนะ
ติดตลอดเลยผมเบิ่งไป ไปวายพ่ายไหนผมติดตามมีมือนี่แหละผมเน็ตผมบ่มีนี่
อ่า อ่า
ผมเลยพอได้เบิ่ง
มื้อนี้มวยดีเด้อมื้อนี้
เนี่ย
ช่องทู่มวยดีอยู่
ที่ว่า
อ่า
ที่ยังบูรพาแพ้ผมกับเบิ้ง
อาชีตั้งล้านหนึ่ง
ลาดเลยหาพันน่ะเนาะ
เออ
โอ้ยผมกับเบิ้งอะผมกับเบิ้งคือกันนั่นน่ะ
เออ เพราะบอมันไปต่อยแบบมันโหตอนตอนแรกมันโหโตสิต่อยวันที่สิบสี่ไงทีนี้เชฟบุญธรรมเขาเลื่อนบ่ได้จัดลังสิตบ่ล่ะเขาเลื่อนไปจัดปีหน้าบานเล็กน้อยมันก็เลยซ้อมบ่เต็มที่ไง
ผมเบิ้ง ผมเบิ้ง ผมเบิ้งเทป แกเขาเขาเขาออกแกบ่เต็มบ่บ่
มันมันไปบ่เต็มที่มันซ้อมได้สองมื้อแล้วก็อีกมื้อนึงมากอะมันลดน้ำหนักเลยแบบรายการมันเลื่อนไปเลื่อนมา
แมน เอาคนบ้านไหนก็ยังบ่เล่าดอกผมเห็นอยู่นี่
โอ้ผมอยู่ยโสครับ
อืม
อ่าอยู่ยโสอยู่อำเภอใดครับคนแก่นเนี่ย
ผมอยู่แค่น้อยอำเภอเมืองนี่ล่ะแล้วกี้ผมอยู่ซ้ำสูง
อ๋อ ครับ
ผมอยู่ไงผมอยู่บ้านเป็ด
อ๋อไอ้บันเป็ดเนี่ย
ครับผมอยู่เป็ดเท่านี้ ก็ เมียเพิ่นก็ไอ้มอดก็
โอ้เนี่ยครับแฟนครับอ่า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 
ไอ้มอดกับคนคนมันจ่าเดียวครับ
พอคนเป็นนักมวยต่อ
ฮะ
พอเพิ่นไอ้ยังก็
ใครรุ่งเรืองอ่ะไอ้
เออไอ้ยังว่า
ผมจากโยแต่สวยที่จีจัดมวยนี่ผมก็เห็นเรื่องชัยไทยรุ่งเรือง
เรื่องเรื่องชัยหรือยังยังล่ะเออเออเออ
ตั้งแต่แควน้อยแคว
ครับ
มาจากแก้วก็หาแล้วจัดสมัยที่กี่วิธีนี่
พระเจ้า แฟนมวยตัวจริงเลยตอนนี้
ฮะ
แฟนมวยแบบ แฟนคลับ
โอ้ยผมติดตามสามารถไปยังร่วมตลอดเลย
อืม ครับครับ
ครับผมรักพัดเพื่อนซีกันแม้แต่เพลงผมจะฟังได้
เออ
ผมจะฟังตลอดได้เพลงผมก็ฟังไง
นะครับแฟนคลับเพิ่น ดีใจครับพ่อพ่อแฟนครับ
เพลง
อยู่ขอนแก่น
เพลงรุ่นเลยพอดีเน็ตผมบ่มีเลยผมสมัครเน็ตเลยวัน
ชีวิตเจ็บคนหัวก้อยเข้มแข็งเนี่ยฟังบ่ชีวิตเจ็บคนหัวก้อยเข้มแข็ง
ฮะ เราก็เราออกน้ำมันมวยเราท่านออกเราออกไป
ฮะ
ออกน้ำมันมวยอย่าง
อ๋อแต่มันมวยบ่ได้เห็นหรอครับ
บ่ได้เห็นแล้วมันไปว่าไรสิ
ครับบ่แม่นบ่แบบบ่ไปบ่ได้หรอกแบบมัน คุยเรื่องธุรกิจบ่ลงโตกัน
อ๋อแต่ว่าสามารถไปรุ่นรวยๆเห็นบ่ทุกมื้อนี่รวยบ่
ครับ ก็พ่อมีพ่อกินครับ มวยกันอยู่แปะเสมอครับ
โอ้ไปนั่งคุยกันบ่พอนี่เด้อ
พอผมเห็นมวยกับพี่มาดมากประมาณสามสิบปีสามสิบกว่าปีครับ
เอาคือวาง
ตั้งแต่ทิพท่าไม้ตั้งแต่อยู่บ้านเกิดเพิ่นอยู่บางปะกง
คือวางครับ
อืมผมเห็นแต่ว่าอยู่ในอยู่ในอยู่ใน ยูทูบ เขาเขาตัว
แรกก็คือว่าผม ตัวนี้เตรียมตัวมาดีครับ ถือว่าเป็นงานหนักของเขาเลย ก็จะประมาทไม่ได้นะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้ง
พวกเจ็บไข้
กินกับแม่ไหมเนี่ยมันใหญ่
สี่นะครับ สี่ ระวังละเอียดมากครับ เดินไปโดนอีกทีครับสำหรับเสาโทครับ
เน็ตจ้า
ยกนี้นะแปดแสนแล้วนะ แปดแสนแล้วนะเนี่ยตอนนี้
หิวมากได้กินข้าวมันไก่
ไม่ได้กินน้อยๆเองไม่เป็นไร
แก้วตามีมานี่โอ้ยดาวไทยรักรีโวเลยไม่ต้องดาวครับซื้อสดเลยครับไปที่โตโยต้าเคมอเตอร์
สั่งข้าวมันไก่ไปให้อ้วนด้วย
คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับผู้ใหญ่ใจดีของวงการมวยของเรา
ไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าตอนนี้โอ้ปืนกลปืนกล
มาช้า
รักเหลือเกินครับพี่อาลี
ว่าต้องรักกันนานๆแล้วนะครับไม่ยอม
แล้วใครบอกอ่อนพร้อมไปหน่อยร่างกายดูเหมือนเดิมเลย
ฟิต firm
เออ
วัยรุ่นยังต้องยอม
กี่ปีกี่ปีพี่มาศไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ครับใช่ก็พี่มาศเนี่ยหลังจากแขวนนวมไปแล้วเนี่ยต้องดูแลสุขภาพให้ฟิตอยู่ตลอดเพราะว่าทำค่ายมวยด้วยเพราะฉะนั้นร่างกายสุขภาพดีไม่ดีไว้ก่อนเพื่อให้งานของพี่มาศเนี่ยออกมาเป็นคุณภาพ
ใช่ครับเพราะสมัยตอนผมต่อยมวยเนี่ย
ยังเมื่อไรกินก๋วยเตี๋ยวครับ
ร่างกายผมเนี่ยต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหลังจากเราเลิกมวยมาเนี่ยเราก็ทำงานหนักมาต่อเนื่อง
ก๋วยเตี๋ยวจ่ายคนละครึ่งที่ขอนแก่น แซ่บครับก๋วยเตี๋ยวไก่
จนเรามาเปิดค่ายมวยเราก็ยังต้องมารอเป้ามาสอนเทคนิคนักมวยอีก
ครับ
ผมว่าร่างกายคนเราเนี่ย ถ้าจะดีเนี่ยผมว่า มันมาจากอาหารการกินที่ดีก่อนมันถึงจะร่างกายดีครับ
ต้องมาจากข้างในก่อนนะครับ
มาจากในก่อน
ทราบมาว่าสุขภาพที่ดีของพี่มาศเนี่ยเพราะว่ารู้จักซุปเปอร์ฟู้ดของผลิตภัณฑ์ที่ดีของ ดี อาร์ Food ใช่ไหมครับมันมีความพิเศษยังไงพี่มาศตัวนี้เนี่ย
ใช่ ครับจริงๆแล้ว superfood เนี่ย ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาได้รับความนิยมกันมานานแล้วนะครับเป็นเป็นอาหารประเภทผักผลไม้แล้วก็ธัญพืชครับ แต่จะมีความพิเศษตรงที่ว่า superfood เนี่ยมีคุณค่าทางอาหารสูงกว่า สูงกว่าคะน้าต้นหอมผักชีถั่วงอกที่เราทานกันเป็นประจำนะครับ ซึ่ง superfood เนี่ยยี่ห้อ ดี อาร์ Food ต้องบอกว่ามีสารอาหารครบถ้วนจริงๆนะครับ ดี อาร์ Food เนี่ยมาในรูปแบบ
กินก๋วยเตี๋ยวไปน้ำเบิ้งมวยไปน้ำครับ
สารอาหารเข้มข้น
อืมตอนนี้ลูกพี่กำลัง
คุณจะได้รับสารอาหารครบถ้วนแบบ
ใช้ยา
แบบเต็มไม่มีผลต่อตับไตในระยะยาวนะครับ
ครับก็เราสองคนเนี่ยทราบมาว่านอกจากพี่มาศที่รับประทานดีอาฟูดแล้วเนี่ยก็ยังมียอดชูโรงอย่างเขาไซนะที่
อ่า
ฮีโร่โอลิมปิกอย่างสมจิตจงจอหอที่รับประทานตัวนี้เราสองคนอดไม่ได้ครับเห็นคนวงการมวยสุขภาพดีลองเอามาทดลองทานบ้างก็ต้องบอกว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าดีอาฟูดตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของผงมาคาจากเปรูทำให้เราฟื้นตัว
ยางเมื่อยแล้วก็หิวครับหิวก๋วยเตี๋ยว นั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ดูมวยไปด้วย
ยอดเลยเพราะว่าพอพี่จิ๊บทานแล้วเนี่ยผมเลยต้องลองบ้างสิ
ก็ต้องลองอันไหนที่ว่าดีเราก็ต้องลอง
เออ นะครับเนี่ยครับกล่องสีทองเนี่ยที่เรียกว่าเมจิกบูสเตอร์อันนี้เนี่ยครับเป็นผงมาคานะครับหรือโสมจากประเทศเปรูที่ชาวอินคาเนี่ยใช้เป็นอาหารรักษาโรคมายาวนานเขาบอกว่ากว่า
ครับ ครับ
สี่พัน ปีเลยมั่นใจได้เลยว่าตามคุณค่าทางสารอาหารเนี่ยครบถ้วนจริงๆพี่เจฟ
ครับพี่บ้านรู้สึกไงบ้างครับหลังจากที่รับประทานตัวนี้เข้าไปแล้วแล้วมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีของร่างกายตัวเองครับพี่
ก็ช่วงไหนที่ผมทำงานหนักเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเพลีย แล้วก็ไม่มีอะไรทำงาน
ครับ
แต่พอผมลองทานตัวนี้ไปแล้วทำให้เรารู้สึกว่า จากที่เราเคยนอนไม่ค่อยหลับ ตื่นมาเพลียพอเราทานตัว ทานได้กับน้ำเกือบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปโยเกิร์ตน้ำเย็นน้ำอุ่น ทานได้ทุกอย่างที่เป็นน้ำโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะทานหลังอาหารเช้าผมจะทานกับน้ำอุ่นครับ
ครับ ครับ ครับแฟนๆมวยเราอยากจะสั่งซื้อตอนนี้โปรโมชั่นอย่างไรบ้างครับพี่มาศ
ครับสำหรับ พิเศษสำหรับผู้ชมในรายการนี้นะครับผมมีเซ็ตโปรโมชั่นทดลองไปลองใช้กันนะครับต้องบอกว่าเป็นเซ็ตที่จัดหนักจัดเต็มในราคาคุ้มค่านะครับ ดี อาร์ ฟู้ดสี่กล่องเนี่ยราคาปกติ สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาทวันนี้เราจัดให้ท่านผู้ชมในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ และส่งฟรีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยเราจัดส่งให้ฟรีนะครับ
โอ้ยโปรโมชั่นแบบนี้ไม่กลัวขาดทุนเลยนะพี่นะ
ก็รายการมวยมันวันศุกร์เนี่ยยังไงก็ต้อง คมนาคมกับแฟนมวยไทย
เอากำไรให้ลูกค้าพี่
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆโปรโมชั่นของพี่มาศโดยเฉพาะโปรสั่งส่งท้ายปีนะครับสี่กล่องราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็
ครับ
แปดกล่องเนี่ยแถมหนึ่งกล่องด้วยต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มจริงสำหรับแฟนๆรายการมวยวันศุกร์ที่จะสั่งซื้อนะครับโทรได้เลยตอนนี้นะครับจำกัดห้าร้อยสายเท่านั้นศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้านะครับหรือว่า add ไลน์เข้ามาครับ แอท เก้าเก้า
นะครับวันนี้นี่เอาสุขภาพดีมาฝากแล้วอยู่ที่ท่านนะครับก็ต้องโทรติดต่อแล้วหรือไม่ก็ add ไลน์มาวันนี้ต้องขอบคุณพี่มาศมากคร
จักบาทครับ
ขอบัคุณครับ
บ ไปรับชมความมันของคู่เอกกันเลยครับ
ครับ
เก็บตังค์นะ
สนับสนุนโดยด็อกเตอร์ฟูดสุขภาพคุณ
จักบาทก่อน หาสิบห้า ก๋วยเตี๋ยวหาสิบห้าบาท ขอบพระคุณมาก ๆ ครับที่ใช้บริการและติดตาม Tingtour Muaythai หรือทิ้งทัวร์เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ